ตอนไฟฉายลอกคราบ <laughs> อ้าวมาแล้วเหรอ อ้าวฮะอะไรเป็นไรไปเหรอหัวบวมปูดไปเลย หุย เกิดอะไรขึ้นเหรอนี่ไหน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 ลองนั่งลงแล้วก็เล่าให้ฟังดิ มันเจ็บมากจนพูดไม่ออกเลยเหรอเนี่ยฮะ ว่าไงโนบิตะเป็นไงบ้างอะเล่าให้ฟัง
ซูเนโอะคุง
ฮะ อ้าวเหรอซึเนโอะชมเหรอแล้วชิซุกะก็ปฏิเสธ ใจแอนวาดรูปพอขยับก็โดนชกเลยอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะไม่เข้าใจเลยสักกระติดเดียวอ่ะ
เป็นแบบนี้เพราะอย่างนี้ โดราเอมอน
อ้าวเอ้ยเดี๋ยวโนบิตะใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆค่อยๆพูดดิมีอะไรเหรอ
ตอนแรกซูเนโอะพูดชมรูปที่ใจแอนวาด
เออ
โอ้โห สวยมากเลยนะแอน
ไอ้จริงเหรอภาพจะสวยขนาดนั้นเลยเหรออ๋อ
อุ้ยไม่ใช่แค่สวยธรรมดานะ นี่มันอัจฉริยะชัดๆเลยเนอะชิซุกะจังจ๋าโนบิตะเองก็คิดเหมือนกันใช่ไหม
เออ
ใจแอนถ้างั้นนายก็มาผิดทางแล้วล่ะ นายน่าจะเป็นศิลปินวาดรูปมากกว่านักร้องนะเนี่ย
ซูเนโอะเนี่ยโน้มน้าวเก่งจริงๆเลยเนอะ
จริงเหรอในพูดถูกนะถ้างั้นฉันจะฝึกให้เต็มที่เลยฉันจะทำให้ดีที่สุดเลยฉันจะเป็นนักวาดรูปที่เก่งที่สุดเลยด้วยฮะ
นั่นสินะ เอ้ยจะให้ฉันเป็นนักแบบเหรอไม่เอาหรอกฉันอายจะตาย
มาช่วยหน่อยนะสาธุฉันอยากได้ภาพนางแบบจริงๆนะช่วยหน่อยนะชิซุกะนะ
แต่ว่าฉัน
ทำไมจะไม่อยากเป็นแบบให้เหรอฮะว่าไง
ไม่เห็นจะเป็นไรเลยนี่นาคิดซะว่าทำเพื่อศิลปะกันแล้วกันชิซุกะเป็นนางแบบเถอะนะจ๊ะ
แต่ฉันสงสารชิซุกะนะฉันก็เลยบอกไปว่า
จะเป็นแบบให้วาดแทนเหรอ
อย่าขยับดิเป็นแบบอะไรไม่นิ่งเลย
ฉันแค่จามเองอะ
เป็นแบบวาดรูปเนี่ยจะจำได้ยังไงตั้งใจนั่งให้นิ่งๆหน่อยดิ ขยับไปมาแบบนี้คนจะไปวาดได้ยังไงเราโถ่ไอ้นิ่งนะ จิกจิก อย่าขยับนะเฮ้ยมันทำไม เฮ้ยเจ็บใจนี่แหละ นี่
กินข้าวเสร็จแล้วฉันต้องกลับไปอีก
เอาก็ไม่ต้องไปสิ
ไม่ไปก็ต้องโดนอีกอยู่ดี
<laughs> จริงด้วยนี่เลย ไฟฉายลอกคราบ
ลอกคราบเหรอ
เอาก็ลอกคราบไงเหมือนปูกับงูที่มันจะลอกผิวเก่าออกยังไงเล่า
โดราเอมอนมันแสบตานะ เฮ้ยแต่ว่าทำไมตัวชาๆอย่างเงี้ย
แล้วรีบถอดออกเร็ว นั่นเร็วเข้าสิเร็วเร็วเข้าถอดเร็วถอดอีกถอดเข้าไป
อ้ายเขายังชั่ว
ถ้าโดนแสงไฟจากไฟฉายนี่ก็จะลอกคราบทันทีเลยอย่างที่เห็นนี่แหละทีนี้คราบเก่าที่เราลอกออกมาก็เอาไป นี่ เป็นความลับนะขอให้สำเร็จเลยนะโอเคไหม
คราวนี้ถ้าขยับอีกฉันสั้นในจริงๆด้วยอ่ะ
ไม่ต้องห่วงจะไม่หายใจเลยด้วย
เฮ้ยไม่ต้องนิ่งขนาดนั้นก็ได้เดี๋ยวตาย
ฉันว่านายนึกคร่าวๆก่อนดีไหมว่าคราวนี้จะให้ทำท่าแบบไหนอ่ะฮะ
จริงด้วยสิท่าไหนดี เงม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 
นึกไปนะนึกไป เอาละเสร็จแล้ว ฝากด้วยนะ ไปละ
งั้น เอาท่านี้แล้วกันนะอ้าวก้มลงเหมือนคิดอะไรอยู่แบบนี้
ใช้ตัวปลอมจากไฟฉายลอกคราบงั้นเหรอ
ก็ใช่อะสิ
อย่าขยับนะ อึ๊บ ตามาปุ๊บไปไม่ดี วัดก่อนวัด เฮ้ย ท้อวาดไม่ได้สักทีฮะเฮ้ยบอกว่าอย่าขยับไงเล่าอ้าวก็ไม่ได้ขยับดิเนาะโอ้ย นั่งนี่มันขยับแต่เรายังวาดไม่ได้เพราะอะไรเพราะอะไรอุ้ยเพราะอะไรกัน ไอ้รู้แล้ว พอนายแบบไม่ดีเราถึงไม่มีอารมณ์วาดถ้าเป็นชิสกะแล้วก็ป่านนี้คงวาดรูปสวยๆได้เสร็จไปแล้วปะท่อ นี่นายพูดอะไรบ้างแซ่ท่อ อ้าว เฮ้ย เฮ้ย อ้าว เฮ้ยมีแต่คราบแล้วเนี่ยหน่อยแน่เจ็บใจนักหลอกเราเหรอนี่เจ้าโนบิตะคอยดูนะจะเจอแล้วก็จะจับถลกหนังสไลด์อยากหลอกเราดีนัก
น่าใจแอนวาดรูปไม่ได้เรื่องจริงๆเลยด้วย
แล้วทำไมถึงชมขนาดนั้นล่ะ
อ้าวก็ฉันไม่อยากจะฟังเจ้าหมอนั้นร้องเพลงแล้วนี่นาถ้าเปลี่ยนแนวมาวาดรูปก็ต้องสงบกว่าตั้งเยอะจริงไหมไม่หนวกหูด้วย
หน่อยแน่เป็นแบบนี้เองเหรอเจ้าซึนิอะ
อย่างใจแอนนะชมเข้าหน่อยก็เชื่อแล้วล่ะ
ซึนี่ออกข้างหลัง
ข้างหลังเหรอ ฮะ
เฮ้ย
ใจแอนเหรอ
หน่อยแน่อย่าหนีนะได้ยินหมดแล้ว
ช่วยด้วยอย่านะอย่านะไม่เอา
ไปซัดซะดีๆมานี่นะไอ้โดน
ปล่อยอย่านะ
ไม่รู้ป่านนี้ซึเนโอะจะเป็นไงมั่ง
ซิโดวิ่งเร็วอยู่แล้วนะคุณจะหนีได้สบายแล้วนะ
อย่าหนีนะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยครับ
ไอ้เอ้ย
ช่วยด้วยเอ้ย
อย่าหนี
โนบิตะหมอนั่นไล่ตามฉันไม่เลิกเลย ช่วยใช้ไฟฉายลอกคราบสร้างตัวปลอมให้ฉันทีสินะช่วยฉันหน่อย
เอาชุดมาใส่ให้มันด้วยสิ
ใช้ทาสีเอาก็ได้นี่นา ฉันจะเอาไปล่อเจ้าใจแอนก่อนละกันนะไปละ
โอ้แย่เลยเนาะ
อยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ยเจอแล้วหน่อยแน่แอบขึ้นไปบนนั้นเหรอ คอยดูกันแล้วกันอ๋อ
โอ้โหอ่ะอึ๊บจุ๊บอ่ะเสร็จแล้ว
แล้วเสื้อล่ะ
ใช้สีเทาก็ได้นี่นา คราวนี้ต้องไปกล้าลงมันแน่ๆเลยคืนนี้นอนหนาวบนนั้นกันแล้วกันนะ
ไงพวกนั้นทำอะไรกันอยู่นะ
รีบไปกันเถอะเร็วๆ
โอ้ยไปเถอะ